ป้องกันฝ้าหน้าเหี่ยวด้วยการใช้ครีมกันแดดที่ดี หลายคนนะคะเริ่มต้นจากการบำรุงผิว แต่รู้ไหมคะว่าแค่บำรุงอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะแสงแดดคือสาเหตุของริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำ นอกเหนือจากแสงแดดนะคะ แสงแดดนี่แบ่งเป็น UVA UVB รวมไปถึงแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทุกวันด้วย ถ้าเราใช้ทุกวันโดยขาดการทาครีมกันแดด หน้าเราก็หมองคล้ำได้ เกิดริ้วรอยได้ และหนำซ้ำฝ้ายังมาเยือนด้วยนะคะ วันนี้เราอยากจะแนะนำตัวนี้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะหน้าใสๆ อยากใช้กันแดดดีๆ แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าใช้ทีไรหน้ามันหน้าเหนียวทุกที แล้วมันไม่เข้าสีผิวเลย ก็แนะนำเป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ตัวนี้เป็น 4 in 1 เลยนะคะ อย่างแรกคือเป็นบำรุงค่ะ จากน้ำมันธรรมชาติ อย่างที่ 2 เป็นสารกันแดดเป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงสำคัญมาก ๆ เพราะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ใช้ได้ด้วยไม่อุดตันไม่ทำให้เกิดสิว 3 นะคะ เป็น makeup base หน้าใส ใช้แล้วน่าจะออร่ากระจ่างใสมากๆ 4 ค่ะ มีรองพื้นเกรดพรีเมียมอยู่ในนี้ สีจะเนื้อเนื้อนะคะ ทาเข้าไปแล้วเข้าได้ทุกสีผิว อันนี้เกดให้ดูเลยนะคะ จากหลอดที่เกดใช้นี่เลยค่ะ ใครที่สนใจทักมาได้เลยนะคะ หลอดใหญ่บึ้มเลย 100 กรัม เพราะการทาครีมกันแดดเรารู้อยู่แล้วว่าต้องทาถึง 2 ข้อนิ้วชี้ ถ้าทาแล้วบางคนกลัวจะเหนอะหนะผิวตัวนี้เลยตอบโจทย์มากๆ ซึมไวเกลี่ยง่ายเนียนใส และยังทา 2 ข้อนิ้วได้อย่างมั่นใจมากๆก่อนออกจากบ้าน ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย โดยที่คนที่เป็นฝ้านะคะ เกดอยากแนะนำว่าเวลาที่เราออกจากบ้านมีกิจกรรมกลางแจ้ง พกออกไปเลยค่ะ ทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง จะช่วยป้องกันฝ้าได้ดีมากๆ แต่สำหรับใครที่เป็นฝ้าไปแล้ว นอกเหนือจากการทาครีมกันแดดเพื่อป้องกัน ควรหาบำรุง ลดเม็ดสีเมลานินใช้ควบคู่ไปด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ ใครสนใจรีบทักเลยนะคะ โปรพิเศษขนาดใหญ่แบบนี้ 100 กรัม ราคาเพียง 390 บาทเท่านั้น ใช้ได้เป็นเดือนๆเลย คุ้มจริงๆ ทักเลยนะคะ